มา warp มา เฮ้ย เฮ้ย CM จูเวนตุส สวัสดีครับน้อนๆแล้วก็เจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่รอคอยนะครับ วันที่เราจะมาปิด STAR PASS เพื่อส่งท้ายกิจนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ภารกิจประจำวันก็ได้ทำสำเร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ถึงเลเวล75นะครับ ก็สำหรับ FIFA Point ก็ได้กดเอาไปใช้ Star Pass อื่นแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าคลิปนี้จะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ ก็สำหรับ Star Pass ก็รอมาเปิดลุ้นพร้อมๆกับทุกคนเลยนะครับเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ ไปเริ่มกันที่เลเวลที่5เลยฮะ OVR 105มาครับเรามาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ ขอเพียง1แสงเท่านั้น มา อ่านว่าอะไรวะเนี่ย106ด้วยไป1แสงนะครับยาวๆมา มันมาเบิ้ลติดใจอะไรเนี่ย อะไรชั้นดีเลยนะฮะ ไปเราเลเวลที่10 OVR 106ดูกันว่าจะได้อะไรกันบ้างนะฮะ1แสง จัดมา เทลล่าใช่ไหม อะไรอย่างดีเลยฮะ มา OVR 105บวก ขอวาร์ปอะจัดมา1แสง ไม่มากอนซาโล รามอส โอ้แลกอย่างเดียวเลยครับ1แสงเท่านั้น จัดมา ไม่รู้จักเลยฮะแต่ละตัว มาเลเวล24แล้ว OVR 105จัดมาขออยากวาร์ปอะอยากเห็น วาร์ปสวยๆครับ ไม่มาอีกแล้ว แต่ละตัวไม่รู้จัก เขาปรับเพิ่ม OVR ขึ้นมาแล้วนะยังก็ยังเกลืออยู่เหมือนเดิมนะครับ มา1แสง OVR 106บวก จัดมา ไม่วอล์กอีกแล้ว โหได้โกตัวนี้ ไม่รู้จักด้วยโก มา106บวก 2 แสงต้องวาร์ปแล้ว ตัวนี้ จัดมาโอ้โห ตัวเดิมครับเบิ้ล แหมติดใจอะไรเนี่ยมาสองตัวติด มาเลเวล39ขอ walk อะ walk สักหนึ่งทีอะ ไม่ walk นะฮะ โอ้โหตัวที่3มีอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยฮะ ส่วนสูง194ด้วยนะฮะ ค่าพลังก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็สมกับ OVR 106นั่นแหละ ไปเราไปกันต่อ เลเวล45ขอวาร์ปสักหนึ่งทีให้มันดูว่าไม่เกลือ กากูคาคุคาคู107บวกนะครับ ได้107มานะฮะ มาไปกันต่อที่1แสง ยาวๆครับ ไม่วาร์ป อันนี้ก็ไม่รู้จัก แต่ละตัวไม่ค่อยรู้จักเลยนะ มาแล้วเลเวล54 106บวก ขอวาร์ปให้เป็นบุญตาสักหนึ่งวาร์ปอะ จัดมา อ้าววาร์ปครับวาร์ปครับ เฮ้ยเนเธอร์แลนด์ CM เฮ้ยโหอันนี้ไม่รู้จักเลยนี่ ไซมอน เอาไว้แลก109นะครับ มา warp มาแล้วหนึ่งตัว รอบนี้จะ warp ไหม จัดมา เงียบกิ๊บ106คู่เลยฮะ106ติดๆกันเลยนะครับ จัดมา ไม่วาร์ปอีกแล้ว เอามาด้านะฮะเอามาดา106จัดมา วอล์ก เงียบกิ๊บ อันนี้ก็ไม่รู้จัก มีแต่ตัวไม่รู้จักนะฮะ106 106บวกครับ1แสงจัดมา1แสง1แสงเท่านั้น มันมาอีกแล้วครับโกตัวนี้4ตัวแล้วมั้งเนี่ย อีก1ตัวนะครับ น่าจะไม่วาร์ปแล้วนะฮะวาร์ปแค่รอบเดียว นั่นไง เบิร์กไว เอาไว้แลกอย่างเดียวครับ ก็กดรับหมดเลยดีกว่านะครับไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วนะฮะ มากดรับมาหมดเลยครับ มาดูกันนะว่าจะได้ใครนะฮะ มาวาร์ปมา เฮ้ย CM จูเวนตุส บักโจ จะขายได้หรือเปล่านี่บักโจ นี่บัตรแต้มบัตรผ่านเนี่ยไม่รู้จะมีมาให้แลกอีกหรือเปล่านะฮะ เสียดายได้มาเยอะแล้วก็ยังไม่ได้แลกครบไปแล้ว300ก็ยังไม่มี ให้แลกเพิ่มนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเอาไปแลกตัวกันดีกว่านะครับ ว่าอะไรน่าจะมีเยอะพอสมควรนะครับ พอดีฮะ ลองสักหน่อยครับ106จัดมา1แสง มันไม่วอล์กโอ้โห มาซ้ำอีกอะ ใน Star Pass ยังไม่พอยังตามมา ที่ Exchange นี่เหรอ มีอะไรให้แลกอีกโอ้อันนี้ได้108สักตัวเลยครับ มา5ตัวเลยอะโกตัวนี้เดี๋ยวเก็บไว้เล่นด้วย จะไปลองดูว่า100สูง194จะได้เรื่องหรือเปล่า มาครับ108เราจะได้ใคร วอล์กมา เฮ้ยญี่ปุ่น โอ้โห LM มิโตมะ เรียบร้อย อ๋อได้มานี่ยังไม่เคยได้ลองเล่นแล้วเดี๋ยวต้องลองเอาไปลองเล่นดูนะครับมิโตมะ ได้มารอบที่แล้วก็เอาไปแลกอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไป ลองเล่นก่อนแล้วค่อยเอาไปแลกดีกว่านะครับ ตัวนี้มิโตมะ มีค่าพลังความเร็วการวิ่งที่ดีด้วยนะการเล่นความเร็วก็ดีนะครับ ได้อีกสักหนึ่งรอบไหมเนี่ย ไปเอามาได้ ไม่มีตัวหนึ่งไม่มีตัวอื่นแล้ว อีกสักหนึ่งตัวนะครับ108 1แสงเท่านั้นจัดมา วอล์ก ดูครับว่าจะเป็นใคร สเปน LB ใครวะโหกายา เรียบร้อยกายา ก็มานะครับ12ล้าน เฮ้ยอย่างนี้มีอะไรแลก109เนี่ย โอ้โหพอดี ติดที่มิโตมะนี่แหละ เก็บไว้เล่นก่อน ก็หมดแล้วครับไม่รู้จะแลกอันไหนแล้วเดี๋ยวเก็บไว้เล่นก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไปแลกนะครับ เราไปดูตลาดกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ตลาดเป็นยังไงนะครับ ไอตัวที่ได้มานี่จะขายได้หรือเปล่า บักโจ ขายได้หรือเปล่าครับ ยังไม่ได้ดูราคาเลยฮะ200 ล้านนี่ไม่น่าจะได้นะ โอ้โห 99 หมดสิทธิ์ ไซมอน มิโตมะ กายา โอ้โห ขายได้อยู่แล้ว พวกนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม